สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้อาจจะมาเร็วสักนิดหนึ่งนะครับ พอดีแอดเห็นความฝันของ น้องมาลีนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ งวดที่แล้วนะครับ เลขที่เราตามกันนะครับ นี่นะครับก็น่าจะไปตรงกับที่เขาชนกันในปั๊มเนาะ แล้วก็ ที่ นัททิพย์นะครับ ที่หลานฝันนะครับ ว่ารถโดนชนพังยับนะครับ ก็ บังเอิญผ่านไปแค่งวดเดียวนะครับ ก็มาออกนะครับ คุณแสงเดือนก็ฝันได้ตัวนี้นะครับ เพียงแต่มา ออกงวดที่3นะครับน้องดำนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็มาฝันนะครับ เขาก็ไม่ได้บอกแอดนะครับ ทะเบียน7958นะครับ ปรากฏว่า โอ้มาออก58นะครับ น้องดำก็ ฝันแม่นอยู่นะครับ ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ โอ้น่าเสียดายนะครับ เดี๋ยวเราไป คุยกับน้องกันนะครับ นาทิพย์ นาทิพย์ เป็นไงได้ตามไหม58น่ะ
ไม่ได้ตามเลย
ไม่ได้ตามเลย งวดเดียวเองนะงวดเดียวเองออกนะโอ้ย
ไม่ได้ตามเลย
น่าเสียดายเนาะน่าจะติดไว้หน่อยลอตเตอรี่ บางทีฝันก่อนเวลาเนาะ อย่างนี้แหละ สวัสดีจ้ามาลี
สวัสดีค่ะ
ยังไงเนาะเสียดายเนาะรถพี่มวยเนาะ
ค่ะ
258งวดเดียวเองเนาะ
ค่ะ ตามทุกงวดเลย
ตามทุกงวด
งวดนี้ไม่ได้ตาม
แล้วงวดที่แล้วได้ข่าวว่าฝันว่าอะไรเกี่ยวกับอะไรนะ
เกี่ยวกับ ไอ้โควิด <laughs> คนตาย
อ๋อ เป็นยังไงอะ
คนเป็นโควิดตายเยอะ
อ๋อ
ฝันว่าบ้านเรานี่แหละเป็นโควิดตายหมดเลย
อืม
เหลือ3 คนเอง
อ๋อ
เหลือหนู เหลือน้องสาวอีกคนหนึ่งแล้วก็ยาย เอื้อยบ้านนู้นอ่ะ
อ๋อ แค่นั้นเนาะก็ 19เนาะโควิดเนาะ
จ้า ค่ะ
ก็มาจริงๆแหละ
ก็มาจริงๆซื้อ <laughs> เสียดายไม่ได้ซื้อแต่ลอตเตอรี่
อืม
แต่ก็มันไม่โดนเนาะมันไม่ถูก
จ้า แล้วงวดนี้ฝันว่าอะไรเนาะ
ฝันว่า พอดีฝันว่า รถแฟนอะรถคันใหม่อะเขาขับมาว่าโคลนในบ้านมันเต็มไปหมดเลย
อืม
เพราะว่าขับรถมาแกขับรถติดโคลนตลอดแก
อืม
โคลนติดรถเต็มไปหมดเลยแกก็เบิ้ลรถมาอย่างแรงนะ
อืม
เพื่อให้มันพ้นโคลนไม่ให้มันจม
อืม
แฟนพ้นอยู่พอดีพ้นอยู่ก็มาจอดไว้แต่รถน้องมาตามทีหลัง
อืม
มันก็เห็น รถของแฟนมาพ้นมันก็บอกโอ้ขนาดรถพี่มวยยังพ้นแล้วรถผมจะไม่พ้นได้ยังไงมันก็เบิ้ลมาอย่างเดียวเลย เบิ้ลมาพอดีมีหลานนั่งด้วยอีกคนหนึ่ง เบิ้ลมา กะว่าจะให้พ้นมันก็พ้นอยู่แต่ว่า มันพอดีมันเบิ้ลไปแล้วรถมันสายมั่งมันก็เลย หงายมาข้างหน้า อันนั้นไปข้างหลังเลย หงายท้องเลย
อ๋อคือตีลังกาไปข้างหน้า
ตีลังกา หงายอยู่ เห็นแต่ล้อรถ อันนั้นเลยชี้ฟ้าเลยอ่ะ แล้วคนก็เจ้าของรถน้องชายมันก็กระเด็นออกจากรถ
อ๋อ
แล้วหลานอีกคนหนึ่งก็ติดอยู่ในรถ
แต่คือรถในหงายท้อง
ค่ะ ก็ฝันแค่นั้นแหละ
ฝันแค่นี้เนาะ
<laughs> จ้ะ ฝันส่วนมากฝันไม่ค่อยนานเหมือนคนอื่นเขา
ฝันหวยจะไม่ค่อยยาวหรอกนะ
ค่ะ
เอาละครับเพื่อน FC เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูทะเบียนรถกันนะครับ หลังจากที่รถคันเก่าออกไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูรถคันใหม่นะครับว่าจะออกตามกันหรือเปล่านะครับ เอาวันนี้ก็ต้องขอบคุณมาลีเนาะ
ค่ะ
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญ ให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับเพื่อน FC นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูทะเบียนกันวันนี้ขอบคุณมาลีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ฝันเกี่ยวกับรถนี่น่าลุ้นนะครับ นี่นะครับเป็นรถแฟนของมาลีนะครับรถพี่มวยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูรถอีกคันหนึ่งซึ่งเป็นรถน้องที่ว่าตีลังกานะครับเพื่อน FC ครับ ดูนะครับเพื่อน FC เนาะ คันนี้แอดเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนาะตอนที่ว่าล้อชี้ฟ้าตอนนั้น อ๋อ465คันนี้7656ถือว่าเป็นทะเบียนเดียวกันเลยนะครับเพื่อน FC ฝันว่ารถคันนี้ตีลังกาไปข้างหน้าเนาะ จนหงายท้องนะครับเหมือนม้วนไปข้างหน้า ก็เป็นเลขพศเนาะ ไม่มายังไงก็ต้องตามนะครับเพื่อน FC ครับ หรือว่า76จะกลับหัวเป็น79นะฮะเพราะว่า ตีลังกานะครับเพื่อน FC เนาะ แต่56นี่ตรงกันนะครับ2คันเลย เอาละครับ ก็ลองเก็บไปพิจารณานะครับ เลขพศนี่ก็ ทิ้งไม่ได้นะครับ ทิ้งไม่ได้นะครับเพื่อน FC วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามเนาะ เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นกันนะครับว่า ความฝันของน้องมาลีจะ เข้าอีกไหมนะครับ หลังจากงวดที่แล้วฝันว่า คนตายเพราะโควิดหมดนะครับ เอาละครับวันนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ